เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวเสียแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยเรื่องเขาเมื่อคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่ามีคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนว่าโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ แต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า And if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุด มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เอาไหนวัยรุ่นขอเสียงหน่อยแล้ว แม่ร้องผิดนิดเดียว หัวเราะกันใหญ่ โอ้โอ้แล้วตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุด มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เท่ใช่ปะล่ะ อะไรนะ ให้จบด้านนั้นด้วย รีไปตอนท้ายเพลงได้ไหมครับพี่ เพลงหน้าจะจบด้านนี้ให้ มันถนัดด้านขวาไง ไม่ย้ายมานั่งฝั่งนี้รู้ว่าจะจบฝั่งเนี้ย โอ้ ร้องเล่นนะเต็งอย่าโกรธกันนะ ช่วงนี้มีอะไรกระทบกระเทือนจิตใจไม่ได้เลยอะ แต่ละคนอยู่ในภาวะอ่อนแอทั้งนั้น ใช้ชีวิตเรามันมีอยู่กันแค่นี้เนาะ อะไรครับเจ๊ เจ๊บ่นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ยินอ่ะ อะไรนะฮะ แรง ฮะ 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 อ๋อเรียกพี่ คุณพี่ คือณภัทรเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ ถ้าอะไรที่เขาเรียกพี่แล้วพี่สบายใจก็โอเค แต่ณภัทรเขาโกหกเก่งเนาะ ไม่เหมือนเราเฮ้ยน้อง วัยรุ่น นะ โอเคถ้าเป็นวัยรุ่นก็แล้วสบายใจก็เป็นวัยรุ่นครับ อ่ะนะฮะ พูดเยอะอีกแล้วอ่ะโดนบังคับพูดอีกแล้วอ่ะ ถึง กี่เพลงแล้วนะ3 เพลง เห็นไหมฝั่งนี้ก็ยังคงบอกเพลงเดียวเหมือนเดิม ฝั่งนี้บอกสี่แล้วสี่แล้ว เดี๋ยวกันก็ออกมาคุณใจเย็นเจอหน้านี้ไปบ้าง ลองดูหน้าขาวๆนวลๆแบบนี้ ไม่ชอบ ชอบดำดำ ตายแล้ว วันหลังเนี่ยไหว้ราหูไม่ต้องซื้อหน้ากันไปด้วยหรอครับ ได้ข่าวว่าเรื่องหน้าละครเวทีเรื่องหน้าเขาจะได้เป็นพระเอกแล้วนะครับ เรื่องเปาบุญจิ้น ลืมไปดูนะ พอแล้วครับอ่ะนะฮะอ่ะตอนนี้ก็ลองแล้ว3เพลงนะครับเหลืออีก1เพลงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะส่งให้กันนภัทรมาร้องนะครับก็เพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับโบกมือโยกๆตามไปด้วยกันนะครับกับเพลงนี้ฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ